แบรนด์ที่เราจะพูดถึงในวันนี้เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ได้รับความไว้วางใจจากราชวงศ์และมหาเศรษฐีทั่วโลกให้ดูแลอัญมณีล้ำค่าของพวกเขานะครับหนึ่งในนั้นคือนักแสดงระดับตำนานที่หลายคนรู้จักเป็นอย่างดีคืออลิซาเบธ เทเลอร์ที่ยังต้องเลือกให้แบรนด์นี้เป็นผู้ประเมินและดูแลคอลเลกชันส่วนตัวอันมีมูลค่ามหาศาลของเธอนะครับแบรนด์ที่เรากำลังพูดถึงในวันนี้คือแบรนด์ GRAFF นะครับซึ่งก่อตั้งโดย Lawrence GRAFF ผู้ได้รับการขนานนามว่าเป็น King of Diamonds หรือว่าราชาแห่งเพชร แต่ก่อนที่ GRAFF จะมาถึงจุดนี้ได้น้อยคนจะรู้ว่าเบื้องหลังความสำเร็จนี้เนี่ยเริ่มต้นจากเด็กวัย สิบห้า เท่านั้นนะครับยังเป็นเด็กที่เดินทางมาเป็นลูกมือของช่างอัญมณีในย่าน Hatton Garden นะครับย่านค้าเพชรที่เก่าแก่ที่สุดของกรุงลอนดอนและในวันแรกๆของเขาเนี่ยนะครับเขากลับถูกสบประมาทจากเพื่อนร่วมงานรวมถึงหัวหน้าด้วยว่า ดูแล้วเด็กเนี่ยไม่น่าจะมีอนาคตหรือว่าประสบความสำเร็จอะไรได้นะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับ GRAFF แบรนด์อัญมณีที่ควบคุมทุกขั้นตอนตั้งแต่เหมืองจนถึงร้านค้าและเป็นผู้ครอบครองเพชรสำคัญระดับโลกมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ก่อนจะไปรับชมคลิปกันอย่าลืมกด subscribe เพื่อพา Mission ไปถึงล้านซับด้วยนะครับ การเจรจาที่ดีไม่ใช่แค่การพูดแต่รวมถึงการวางตัวการอ่านสถานการณ์และการรักษาความสัมพันธ์ด้วยถึงเวลาเรียนรู้ศาสตร์การเจรจาอย่างมืออาชีพกับคอร์ส Business Negotiation Tactics for Leaders ที่ถูกออกแบบมาเพื่อผู้นำโดยเฉพาะร่วมเรียนรู้กับผมรวิศ หาญอุตสาหะและครูกรีนิธิวัฒน์ตันติพัฒน์สิริคุณจะได้ทั้งเทคนิคการเจรจาการสร้างบุคลิกที่ทรงพลังและการฝึกปฏิบัติจริงที่เข้มข้นพร้อมกันหรือยังกับการเปลี่ยนแปลงทุกการเจรจาให้เป็นโอกาสทางธุรกิจอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
BehindtheBrand.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Series Behind the Brand นะครับเราเดินทางกันมาถึง อี พี ที่ ห้า แล้วนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับ GRAFF แบรนด์อัญมณีที่ควบคุมทุกขั้นตอนตั้งแต่เหมืองจนถึงร้านค้าและเป็นผู้ครอบครองเพชรสำคัญระดับโลกมากที่สุดในประวัติศาสตร์เมื่อพูดถึงแบรนด์เพชรนะครับหลายคนคงนึกถึงความสวยงามและความล้ำค่าของมันแต่สำหรับ Lawrence GRAFF แล้วเนี่ยเพชรไม่ใช่แค่อัญมณีนะครับแต่เป็นสิ่งที่เขาหลงใหลมาตลอดชีวิต GRAFF เล่าถึงจุดเริ่มต้นของเขาว่าผมจำได้ว่าผมชอบมองเพชร ศึกษามันอย่างใกล้ชิดเพื่อทำความเข้าใจความบริสุทธิ์และวิธีการเจียระไน มันเป็นความรู้สึกที่อยู่ในตัวผมมาตลอดกลายเป็นความหลงใหลไปตลอดชีวิตเส้นทางความหลงใหลของเขาเนี่ยเริ่มต้นเมื่ออายุเพียง สิบห้า ปีเท่านั้นนะครับตอนนั้นเนี่ยเขาไปฝึกงานอยู่ในย่าน Hatton Garden นะครับเป็นย่านอัญมณีชื่อดังของกรุงลอนดอน แต่ว่าจุดเริ่มต้นก็ไม่ได้สวยงามสักเท่าไหร่นะครับเพราะหลังจากที่เขาใช้เวลาสามเดือนนะครับกับการถูพื้นนะครับทำงานโลหะเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็เรียนรู้เป็นลูกมือของช่างที่โรงเรียนศิลปะเนี่ยเขากลับถูกบอกว่า ดูแล้วเนี่ยนายไม่น่าจะประสบความสำเร็จในอาชีพนี้ได้นะฮะอย่างไรก็ตามคำพูดนั้นเนี่ยกลับกลายเป็นแรงผลักดันทำให้เขามุ่งมั่นมากขึ้น ด้วยสัญชาตญาณทางธุรกิจที่สืบทอดมาจากคุณยายของเขาอย่างเคที่ GRAFF นะครับเพราะว่า GRAFF เนี่ยมาจากครอบครัวที่ทำงานหนักนะครับแต่ว่าก็เป็นคนที่มีหัวการค้ามาตลอดนะอันนี้เป็นสิ่งที่ครอบครัวเขาถ่ายทอดมาด้วยนะครับทำให้เขาเกิดมาพร้อมกับความมุ่งมั่นมากๆที่จะประสบความสำเร็จนะครับ จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญหลังจากที่เขาก็ทำงานอยู่ในวงการเป็นช่างเป็นอะไรไปสักพักหนึ่งเนี่ยนะฮะจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเนี่ยมาตอนที่เขาได้รับเพชรเล็กๆนะครับสามสิบสามเม็ดนะครับเขาไปซื้อมาในราคาแค่หกสิบปอนด์เท่านั้นเองนะครับเป็นเพชรค่อนข้างขนาดเล็กนะฮะ แต่ว่าถ้าเรามีเพชรสามสิบสามเม็ดก็คนส่วนใหญ่ก็จะทำเพชรสามสิบสามแหวนเพชรสามสิบสามวงนะครับไปขายใช่ไหมฮะแต่ว่าเขาเนี่ยกลับนำเพชรทั้งหมดเนี่ยมาประดับบนแหวนวงเดียวนะครับ แล้วก็ออกแบบแหวนวงนี้ให้ออกมาสวยแบบมากๆเลยนะฮะต้องใช้ว่าสร้างประกายที่แตกต่างและโดดเด่นมากนะครับแหวนนั้นทันทีที่มีคนเห็นนะฮะก็ถูกขายได้ทันทีแล้วก็ลูกค้าก็ยังโทรมาสั่งเพิ่มอีกด้วยนะครับเขาบอกว่าลูกค้าเนี่ยบอกว่าโอ้โหแหวนนี่มันไม่เหมือนใครทำจริงๆนะครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของการสร้างสรรค์เครื่องประดับเพชรที่ไม่เหมือนใครนะครับ GRAFF ก็จากประสบการณ์ของเพชรสามสิบสามเม็ดแรกเนี่ย ก็เริ่มทดลองดีไซน์แบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแหวนคลัสเตอร์ที่ใช้เพชรสิบเก้าเม็ดมาประดับร่วมกันนะครับรวมถึงทดลองกับอัญมณีอื่นๆด้วยเช่นมรกตทับทิมและไพลินเป็นต้นก็ได้แหวนที่น่าประทับใจออกมาหลายวงเลยทีเดียวในตอนนั้นนะฮะ ในปีหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเนี่ยนะครับ GRAFF Diamonds จึงถือกำเนิดขึ้นนะครับและภายในเวลาเพียงสองปีเนี่ยเขาก็เปิดร้านได้ถึงสองแห่งในกรุงลอนดอนนะครับในยุคที่ธุรกิจอัญมณีส่วนใหญ่ยังคงเป็นแค่โรงงานและการค้าส่งเท่านั้นนะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับเขาก็มีความมุ่งมั่นจะขยายธุรกิจไประดับนานาชาติมากขึ้นนะครับ GRAFF ในวัยเพียงยี่สิบเก้าก็เริ่มต้นนะครับไปงานแสดง สินค้าก่อนทั่วโลกนะครับแล้วก็ไปพอมีคน เริ่มเห็นแววนะฮะก็มีการเชิญเข้าไปในที่ต่างๆนะครับ สำหรับเด็กที่เติบโตมาจาก East End อย่างเขาเนี่ยการได้ร่วมโต๊ะกับกษัตริย์ราชวงศ์และเศรษฐีทั่วโลกนั้นเป็นอะไรที่พิเศษมากๆในช่วงเวลานั้นที่เขาเดินทางไปทั่วโลกเพื่อที่จะไปแนะนำคอลเลกชันของ GRAFF Diamonds นั่นเอง การได้ทำงานใกล้ชิดกับบุคคลชั้นนำระดับสูงเนี่ยทำให้ชื่อของ GRAFF เริ่มเป็นที่รู้จักในหมู่ชนชั้นสูงนะครับแล้วก็ทีละเล็กละน้อยก็ค่อยๆได้รับความไว้วางใจจากราชวงศ์และมหาเศรษฐีทั่วโลกไม่ใช่แค่เฉพาะในอังกฤษเท่านั้น ในโลกของอัญมณีและเครื่องประดับหรูเนี่ยมีเพียงไม่กี่แบรนด์เท่านั้นที่สามารถควบคุมทุกขั้นตอนการผลิตได้เองและ GRAFF ก็คือหนึ่งในนั้นนะครับ GRAFF เนี่ยดูแลทุกขั้นตอนจริงๆตั้งแต่การสรรหาเพชรดิบนะครับ การเจียระไนไปจนถึงการประกอบเป็นเครื่องประดับชิ้นสุดท้ายนะครับไม่มีขั้นตอนไหนที่เขาข้ามไปเลยไม่มีทางลัดมีแต่ความสมบูรณ์แบบเท่านั้น เขาสร้างบริษัทที่ชื่อว่า South African Diamond Corporation นะครับหรือว่า SAFDICO ขึ้นเพื่อเป็นแผนกเจียระไนและจัดหาเพชรโดยเฉพาะนะครับที่นี่สามารถผลิตเพชรได้นับพันกะรัตต่อเดือนช่างเจียระไนเนี่ยใช้เวลาหลายเดือนนะครับในการศึกษาเพชรแต่ละเม็ดเพื่อค้นหามุมของการเจียระไนนะครับที่จะทำให้ออกมางดงามมากที่สุดนะครับค้นหาเพชรที่มีศักยภาพ แล้วก็ต้องวางแผนการเจียระไนด้วยซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากนะครับ เพชรเม็ดเดียวกัน ถูกเจียระไนโดยช่างคนละคนก็จะออกมาเป็นคนละแบบ แต่หัวใจสำคัญจริงๆของ GRAFF เนี่ยอยู่ที่โรงงานในย่านเมแฟร์ในกรุงลอนดอนนะครับ ที่นี่คือแหล่งรวมช่างฝีมือระดับสูงที่สืบทอดเทคนิคและความเชี่ยวชาญมายาวนานนะครับ การเป็นช่างฝีมือของ GRAFF เนี่ยเปรียบเสมือนการได้รับมอบตำราลับที่ไม่สามารถเรียนรู้ได้ที่ไหนนะครับ ทุกชิ้นงานที่ออกจากโรงงานของเขาต้องผ่านการตรวจสอบอย่างละเอียดทุกขั้นตอนตั้งแต่การออกแบบการประกอบตัวเรือนไปจนถึงการฝังเพชรเพราะนี่ไม่ใช่แค่เครื่องประดับแต่เป็นงานศิลปะนะครับเขาคิดว่านี่คือ ชิ้นงานทุกชิ้นเนี่ยเป็นงานศิลปะที่จะอยู่กับครอบครัวของลูกค้านะครับไปหลายชั่วอายุคนไม่ใช่แค่คนซื้อนะฮะ ส่งต่อเป็นมรดกตกทอดไปให้กับคนรุ่นลูกรุ่นหลานด้วยและด้วยการควบคุมทุกขั้นตอนนี้เองทำให้ GRAFF สามารถรับประกันคุณภาพของทุกชิ้นงานและสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าระดับสูงทั่วโลกว่าเขากำลังครอบครองเครื่องประดับและผลงานศิลปะด้วยเนี่ยที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วเนี่ยนะครับในบรรดาเพชรต่างๆที่ GRAFF เนี่ยเคยได้จำหน่ายมาหรือว่าเป็นเจ้าของเนี่ยก็มีหลายเม็ดนะฮะที่ต้องบอกว่าเป็นตำนานที่โลกต้องจารึกไว้นะครับตลอดระยะเวลา หกสิบ ปีของการดำเนินธุรกิจของ GRAFF เนี่ยได้สร้างตำนานในวงการอัญมณีมากมายหนึ่งในนั้นคือ GRAFF Pink นะครับเป็นเพชรสีชมพูที่สร้างความตื่นตะลึงให้กับผู้ที่ร่วมประมูลในห้องประมูลของ Sotheby's เมื่อ Lawrence GRAFF เนี่ยตัดสินใจทุ่มเงินถึง สี่สิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับเป็นเงินไทยตอนนี้ก็ประมาณสัก สองพัน ล้านบาทได้เนี่ยเพื่อเป็นเจ้าของเพชรขนาด ยี่สิบสี่จุดเจ็ดหก กะรัตนะฮะมันไม่จบแค่นั้นนะสิ่งที่ทำให้ GRAFF Pink เนี่ยกลายเป็นตำนานไม่ใช่แค่ราคาที่ประมูลมาแต่คือวิสัยทัศน์อันกล้าหาญของ Lawrence GRAFF นะครับที่ตัดสินใจเจียระไนเพชรเม็ดนี้ใหม่นะฮะลดขนาดลงเล็กน้อยนะครับเหลือ ยี่สิบสามจุดแปดแปด กะรัตจาก ยี่สิบสี่จุดเจ็ดหก กะรัตนะครับเพื่อยกระดับคุณภาพให้เป็น Natural Fancy Vivid Pink พร้อมความใสระดับ Internal Flawless Type ทู เอ นะครับซึ่งถือเป็นระดับสูงสุดของเพชรสีชมพูนะครับ นอกจาก GRAFF Pink แล้วเนี่ย GRAFF ยังเป็นเจ้าของ The Windsor Yellows นะครับอันนี้หลายท่านอาจจะเคยเห็นนะครับเป็นคู่เพชรสีเหลืองรูปหยดน้ำที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานนะครับเคยเป็นสมบัติล้ำค่าของ Duchess แห่ง Windsor สะท้อนให้เห็นถึง GRAFF เนี่ยมีความสามารถในการครอบครองเพชรสำคัญสำคัญในประวัติศาสตร์หลายเม็ดเลยทีเดียวนะครับ แต่เพชรที่ต้องบอกว่าเป็น controversial มีการวิพากษ์วิจารณ์กันมากที่สุดเนี่ยนะครับชื่อว่า Wittelsbach Diamond นะครับซึ่ง GRAFF ซื้อมาเลยราคา สิบหกล้านสี่แสนปอนด์ในปี สองพันแปด ซึ่งมันเป็นเพชรที่สวยมากอยู่แล้วแต่สิ่งที่เขาทำเนี่ยนะฮะทำให้หลายคนเนี่ยถึงกับงงไปเลยเพราะว่าเขาประกาศว่าจะจะเจียระไนเพชรเม็ดนี้ใหม่นะครับหลายคนถึงกับวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันคือความพยายามในการทำให้รูปโมนาลิซาสวยขึ้นซึ่ง ไม่น่าเป็นไปได้แล้วเพราะนั่นคือ masterpiece แล้วแต่ผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยกลับให้ทุกคนต้องตกตะลึงเมื่อเพชรเม็ดนี้ได้รับการยกระดับเป็นระดับ internally flawless โดยยังคงรักษาเอกลักษณ์ที่ดั้งเดิมไว้ครบถ้วนทุกประการครับด้วยความกล้าและวิสัยทัศน์ในการยกระดับคุณภาพเพชรเหล่านี้ทำให้ GRAFF ได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเพชรระดับตำนานของโลกที่ยากจะหาใครมาเทียบเคียงได้นะครับในขณะที่แบรนด์อัญมณีหลายแบรนด์ถูกซื้อกิจการโดยบริษัทใหญ่เนี่ย GRAFF ยังคงรักษาความเป็นธุรกิจครอบครัวไว้ได้อย่างเหนียวแน่นนะครับโดยยังคงมี Lawrence GRAFF เนี่ยดำรงตำแหน่งประธานนะครับคอยกำกับดูแลทิศทางของบริษัทด้วยวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนเหมือนเดิมนะครับ ความแข็งแกร่งของ GRAFF มาจากการที่สมาชิกในครอบครัวแต่ละคนเนี่ยนำมาจุดแข็งของตัวเองเนี่ยมาดำเนินธุรกิจนะครับคนแรกคือฟรองซัว GRAFF นะครับลูกชายที่ดำรงตำแหน่ง ซี อี โอ นะครับแล้วก็เป็นคนที่พา GRAFF เนี่ยเข้าสู่โลกธุรกิจยุคใหม่ด้วยนะครับ อีกคนนึงคือเรมอน GRAFF นะครับน้องชายผู้เชี่ยวชาญด้านการผลิตนะครับเขาดูแลโรงงานที่เมแฟร์นะครับอีกคนคืออิเลียต GRAFF นะครับหลานชายในฐานะกรรมการผู้จัดการและผู้ควบคุมดูแลเรื่องโลจิสติกนะครับและการออกแบบเป็นต้นนะครับ จากธุรกิจที่เริ่มต้นในกรุงลอนดอนเนี่ยนะครับ GRAFF ได้ขยายอาณาจักรจนมีมากกว่า หกสิบ สาขาทั่วโลกนะครับแล้วก็ยังคงดำเนินธุรกิจอย่างต่อเนื่องในเอเชียเองก็มีสาขาเยอะมากนะครับใครไปญี่ปุ่นนะฮะสิงคโปร์มาเก๊าฮ่องกงรวมถึงประเทศจีน เนี่ยก็จะเจอกับร้านของ GRAFF เยอะมากที่จีนนี่มีเยอะมากเลยนะครับแม้ว่าจะเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับแต่ GRAFF ไม่เคยลดมาตรฐานในการดำเนินธุรกิจเลยนะฮะทุกสาขาต้องสะท้อนความหรูหราแล้วก็ความเป็นมืออาชีพพร้อมกับเอกลักษณ์ของแบรนด์นะครับขณะเดียวกันก็ยึดมั่นในจริยธรรมในการดำเนินธุรกิจนะครับโดยเฉพาะการปฏิบัติตาม Kimberley Process เพื่อรับรองว่าเพชรทุกเม็ดเนี่ยมาจากแหล่งที่ถูกกฎหมายนะครับเพชรเนี่ยที่มาสำคัญมากเพราะว่าหลายครั้งเพชรมาจากแหล่ง ที่ผิดกฎหมายนะครับหรือว่ามีการเรียกว่าซิกแซกนะฮะทำให้เพชรเม็ดนั้นเนี่ยเอ่อเรียกว่าเป็นการฟอกขาวเพชรแบบนี้เป็นต้นนะครับถ้าใครสนใจเรื่องนี้เนี่ยแนะนำว่าให้ไปดูภาพยนตร์เรื่องหนึ่งชื่อว่า Blood Diamond นะครับสนุกมากแล้วก็เป็นภาพยนตร์ที่พูดถึงเรื่องนี้เยอะมากด้วย ความสำเร็จของ GRAFF เนี่ยได้รับการยอมรับในระดับสูงสุดเมื่อในปี สองพันสิบสาม นะครับ Lawrence GRAFF เนี่ยนะฮะก็ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะครับ โอ บี อี Order of British Empire จากสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองนะครับเพื่อเชิดชูเกียรติในการอุทิศตนให้กับอุตสาหกรรมอัญมณีนะครับ การยกย่องอันทรงเกียรติเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นการยอมรับในความสำเร็จส่วนตัวของ Lawrence GRAFF เท่านั้นแต่ยังเป็นการยืนยันถึงอิทธิพลของ GRAFF ต่อวงการอัญมณีของโลกด้วยนะครับตลอด หก ทศวรรษที่ผ่านมา GRAFF ได้สร้างความประทับใจระดับสูงให้กับลูกค้ามากมายนะครับเช่น อลิซาเบธ เทเลอร์นะครับนักแสดง ระดับตำนานของโลกผู้หลงใหลในเครื่องประดับมากๆเธอไว้วางใจให้ GRAFF เป็นผู้ดูแลคอลเลกชันส่วนตัวอันล้ำค่าของเธอนะครับนอกจากนั้นยังมีคนดังมากมายนะครับรวมถึงราชวงศ์ทั่วโลกนะครับที่ให้ GRAFF เป็นคนดูแลนะครับคอลเลกชันส่วนตัวเช่นโอปราห์วินฟรีนะครับวิกตอเรียเบคแฮมหรือว่าสุลต่านแห่งบรูไนก็ต่างเป็นลูกค้าประจำของแบรนด์นะครับ GRAFF เนี่ยได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้ที่จับต้องเพชรสำคัญมากที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับมีทั้งเพชรโบราณที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานและเพชรที่ค้นพบใหม่ที่จะกลายเป็นตำนานในอนาคต แม้ว่าผ่านหกทศวรรษแล้วเนี่ยลอเรนซ์ GRAFF ก็ยังคงรู้สึกตื่นเต้นกับเพชรเหมือนในวันแรกเขามักพูดเสมอว่าผมยังมีความหลงใหลและปรารถนาในเพชรเหมือนตอนที่ผมเริ่มก่อตั้ง GRAFF ผมเชื่อว่าผมเป็นคนที่โชคดีที่สุดในโลกเพราะผมได้เห็นเพชรอยู่ทุกวันนะครับ ความสำเร็จของ GRAFF เนี่ยไม่ได้วัดที่ตัวเลขทางธุรกิจเท่านั้นแต่วัดจากการที่แบรนด์สามารถรักษามาตรฐานสูงสุดในทุกด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณภาพของอัญมณีความประณีตในการผลิตหรือบริการลูกค้านะครับแม้ว่าธุรกิจจะขยายตัวและมีความหลากหลายมากขึ้นแต่ GRAFF ก็ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของความเป็นธุรกิจครอบครัวที่ดำเนินงาน อยู่ในระดับสูงสุดของอุตสาหกรรมมานานหลายทศวรรษนะครับ มรดกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ GRAFF คือการสร้างความเชื่อมั่นว่าเครื่องประดับของพวกเขาจะยังคงเป็นเครื่องประดับที่วิเศษที่สุดในโลก มันเป็นมากกว่าแค่เครื่องประดับ แต่มันเป็นทั้งตำนานงานศิลปะนะครับแล้วก็เป็นของที่จะถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น สร้างตำนานของตัวเองไปพร้อมกับประวัติศาสตร์ของผู้ที่ครอบครองมันนั่นเอง ปัจจุบัน GRAFF ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จที่มาพร้อมกับความรับผิดชอบและการรักษามาตรฐานสูงสุดในทุกด้านนะครับ GRAFF ยังคงเดินหน้าสร้างตำนานใหม่ๆให้กับวงการอัญมณีต่อไปนะครับ ต้องบอกว่าเส้นทางของ GRAFF ไม่ใช่แค่เรื่องราวความสำเร็จทางธุรกิจ แต่เป็นตำนานของความกล้าที่จะฝันความมุ่งมั่นที่จะทำให้ดีที่สุด ผมขอสรุปนะครับว่า GRAFF คือตัวอย่างของความสำเร็จที่มาจากความหลงใหลและความมุ่งมั่นอย่างแท้จริง จากเด็กหนุ่มที่เป็นเพียงแค่ลูกมือช่างอัญมณีอย่างลอเรนซ์ GRAFF ที่ได้พิสูจน์ให้โลกเห็นว่าไม่มีความฝันใดใหญ่เกินไป ด้วยการสร้าง GRAFF ให้เป็นแบรนด์อัญมณีที่ควบคุมทุกขั้นตอนการผลิตตั้งแต่เหมืองจนถึงร้านค้าเลยนะครับ ยังคงเป็นธุรกิจครอบครัวที่มีมาตรฐานสูงสุดในทุกด้าน แล้วก็ได้รับความไว้วางใจจากราชวงศ์และบุคคลสำคัญระดับโลกและที่สำคัญที่สุดคือ GRAFF ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ไม่จำเป็นต้องแลกมาด้วยการสูญเสียตัวตนนะครับ เพราะทุกวันนี้เขายังคงรักษาปรัชญาดั้งเดิมเลยนะครับ ที่บอกว่า the house of GRAFF stands for the finest the rarest and the only very best stones นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
BehindtheBrand.